อย่าถูกหลอกโดยการรับรู้ของคุณ การรับรู้ของเรามักได้รับอิทธิพลจากอดีตของเรา ประสบการณ์ที่เจ็บปวด หรือบริบทของสถานการณ์ปัจจุบันของเรา บ่อยครั้งเรามักมีตัวกรองอยู่ภายในตัวเราที่เปลี่ยนแปลงความเป็นจริงของเรา แม้แต่มุมมองของเราต่อพระเยซูก็อาจถูกบิดเบือนได้ ลองมาดูยอห์นบทที่ 20 ข้อ 15 ในพระคัมภีร์ด้วยกัน พระเยซูตรัสถามว่า หญิงเอ๋ยร้องไห้ทำไม ตามหาใคร มารีเข้าใจว่าพระองค์เป็นคนทำสวนจึงตอบว่า นายเจ้าค่ะ ถ้าท่านเอาพระองค์ไป ขอบอกให้ดิฉันรู้ว่าเอาพระองค์ไปไว้ที่ไหน ดิฉันจะได้รับพระองค์ไป เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทันที หลังจากการฟื้นคืนพระชนม์ของพระเยซู หญิงคนนั้นกำลังมองหาพระศพของพระเยซู ในขณะที่เธออยู่ต่อหน้าพระองค์ สำหรับเธอ พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์แล้ว ทั้งที่พระองค์ทรงมีชีวิตอยู่ เธอไม่ได้คาดหวังว่าพระเยซูจะทรงมีชีวิตอยู่ ซึ่งอธิบายว่าทำไมเธอจึงค้นหาพระองค์ในบรรดาคนตาย ดังนั้น ชายคนนี้ที่เธอพบในสวน จึงเป็นได้แค่คนทำสวน ใครจะอยู่ในสวนได้ล่ะ นอกจากคนทำสวนจริงไหม กล่าวอีกนัยหนึ่งคือ อดีตและบริบทรอบตัว มีอิทธิพลต่อการรับรู้ของเธอเกี่ยวกับพระคริสต์ พระเจ้าทรงเป็นใหญ่เหนือทุกวิถีทางแห่งการดำรงอยู่ และการกระทำของพระองค์ วันนี้พระองค์จะสำแดงพระองค์เองในรูปแบบหนึ่ง และพรุ่งนี้ก็อาจจะสำแดงในอีกรูปแบบหนึ่ง บางครั้งเราอาจประหลาดใจที่พระองค์ไม่ทรงกระทำอย่างที่เราคาดหวังหรือปรารถนา ดังนั้นในวันนี้ก็เป็นเช่นเดียวกันกับทุกวัน พระองค์ทรงอยู่ที่นี่ ทรงมีชีวิตอยู่ และพระองค์ทรงอยู่ใกล้คุณ ฉันหวังว่าคุณจะไม่มัวมองหาพระเยซูท่ามกลางบรรดาคนตาย เพราะคุณตระหนักได้ว่าพระเยซูทรงพระชนม์อยู่ คุณคือการอัศจรรย์